คันนี้กันบ้างครับ ผมว่ารถคันนี้นะเอ่อเรียกว่า <coughs> น่าจะเป็นรถตู้แนว MPV ที่น่าจะกลับมาได้รับความนิยมในช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งนะ ผมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสมัยที่มันออกมาใหม่ๆ ผมมองว่า มันไม่ฮือฮาเท่าที่ควรในความรู้สึกผมนะในความรู้สึกผมนะ แต่มันก็ขายได้ระดับหนึ่งนะครับนะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะ ผมว่ามันเป็นยุคที่ เขาเรียกอะไร รูปแบบการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไป ผมว่าตัวนี้น่าจะกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งสังเกตได้จากฐานราคาเนี่ยมันก็ขยับขึ้นมาจากฐานเก่าเมื่อสัก สามสี่ ปีก่อนพอสมควรเหมือนกันนะทางที่รถมันอายุมากขึ้นนึกออกไหมรถมันอายุมากขึ้น ราคามันต้องไล่ไล่ step ลง ตอนนี้มันเหมือนผมมีความรู้สึกว่ามันขยับขึ้น หลักหมื่นนี่แหละสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยนะจากฐานเดิมนะครับ ตัวนี้คือ Suzuki เอ พี วี ปี สองพันแปด นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าได้ตัวท็อปนะ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องมันเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับของ Suzuki นี่แหละนะ มันก็คือ body เดียวกับเจ้าตัว Carry ที่เป็นกระบะนะ แต่ตัวนี้เขามาทำเป็นแวนเจ็ดที่นั่งก็เรียกว่าไซส์เล็กลงไง ไซส์มันก็จะมินิมอลหน่อย <coughs> เป็น baby van นิดนึง แต่จริงๆมันใช้งานได้ครบนะครับ Suzuki นี่เขาก็เรียกว่าเจ้าพ่อรถเล็กอยู่แล้วนะ รถมันแรกๆผมว่ามันดูตลกตลกแปลกๆนะ หน้าแคบๆตัวสูงๆ แต่ปัจจุบันนี้มันโอเคนะ มันไม่ได้มันไม่ได้ดูตลกเหมือน แรกๆนะในความรู้สึกผมนะ และคันนี้เขาก็ได้รับการตกแต่ง มาโอเคนะสะอาดเรียบร้อยเนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยเห็นไหมครับเกียร์ออโต้นะก็ฟังก์ชันการใช้งานอะไรมันก็ครบตามมิติของมันอะเครื่องของ Suzuki มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีไง มันก็โอเคไงครับ ซ่อมบำรุงก็ถูกนะในความรู้สึกผมนะ ผมว่าคนไปติดติดเรื่อง branding มากกว่านะ ถ้าแต่ซูซูกิจะบอกว่า branding ดีไม่ดียังไงนี่เขาอยู่กับเมืองไทยมานี่ ผมว่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเกินห้าสิบปีแล้วนะนะ โดยไม่มีช่วง ไม่มีช่วงที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีช่วงล่มสลายเลยนะเออช่วงเพลี่ยงพล้ำก็ไม่มีเขาจะคงที่แบบเนี้ยมาตลอดนะครับ ตัวนี้เครื่องพันหกเกียร์ออโต้ตัวท็อป ปี สองพันแปด ได้หน้านี้ด้วยเหรอ ผมนึกว่าเป็นหน้าตัวเก่าและหน้าตัวนี้สวยนะฮะ ก็นี่คือสภาพที่เห็นทั้งหมดนะ เราไปดูราคาครับ <coughs> Suzuki ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ นี่ เอ พี วี ปี สองพันแปด นะครับ ราคาครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าไม่เลวนะ ไม่ถูกแต่ไม่แพงนะฮะไม่ถูกแต่ไม่แพง เมื่อก่อนในช่วง drop ไปสัก สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย มีแสนต้นๆเลยนะแสนหนึ่งแสนสองนะ ประเภทเก้าหมื่นกว่าๆยังเคยเห็นเลยนะฮะตอนนี้ผมผมมีความรู้สึกว่าเผอิญได้ตัวท็อปด้วยนะตัวนี้นะ แล้วก็ดูจากรูปก็ทำมาให้หมดแล้วอะแต่งหล่อมาให้ด้วย สีก็โอเคนะ สีนี้ไม่ค่อยได้เห็นสวยดี มันเป็นรถที่เขาเรียกว่ามีประโยชน์ใช้สอยนะครับ ถ้าจะเอาภาพลักษณ์ทางธุรกิจก็ไปเล่นอีกรุ่นหนึ่งไม่ต้องมาดูรุ่นนี้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าจะเอาเป็นรถครอบครัวใช้งานได้มีประโยชน์ใช้สอยเพิ่มขึ้นก็ราคาย่อมเยาอ่ะรถหกที่นั่งเจ็ดที่นั่งนะเสียภาษีไม่แพงค่าบำรุงรักษาถูกค่าน้ำมันถูก ครบเครื่องแล้วนะ นะครับ สนใจก็ติดต่อไปตามลิงก์ด้านล่างนะครับ หาเจ้าของผู้ขายเขาโดยตรง แล้วก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ ท้ายกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลย รถดีๆมีมาเป็นประจำนะครับ ท่านจะได้รู้ก่อนใครและตัดสินใจได้เร็วกว่าแน่นอน